อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ อืม ไม่ได้ทำ หลายวันนะพอดีวันนี้เพิ่งกลับมานะครับ กลับมาก็ค่ำๆแล้วแหละ กว่าจะเคลียร์ Seven Knights ไม่ได้กดนานนะครับ แล้วก็มานั่งเคลียร์เกมนี้นะ ก็เลยเพิ่งมาว่างทำคลิปตอนตีหนึ่งครึ่งนี่แหละ จะหลับด้วย กระเป๋าผ้ายังไม่ได้เอาอะไรออกเลย โคตรแบบโอ้ไปเวียดนามรอบนี้ คือไปเที่ยวค่อนข้าง ออกเป็นชนบทของเขาด้วยครับ ก็เลย ไปถึงอุตส่าห์ซื้อซิมเน็ตไว้นะ ก็ สัญญาณหลุดบ่อยมาก อารีนานี่วันหนึ่งกว่าจะได้สามครั้งนี่แม่งอย่างยากเลย คือไม่ต้องหวังจับคู่เลย แม่งแบบ หลุดตั้งแต่ยังไม่จับคู่อ่ะ คือเขาเข้าไปแพ้จะเข้าจะเข้าไปยอมแพ้ยังยากเลยอ่ะ เออวันละสามครั้งนี่ยังยากเลย คือสัญญาณมันไม่เอื้อสุดๆ ก็ แล้วโรงแรมนี่ Wi-Fi ที่แบบคนลุมกันใช้เยอะมาก ก็ใช้ไม่ได้ บางโรงแรมนี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อีก ก็ใช้ไม่ได้อีก คืออยากจะบอกว่าไปมาหลายวันนี่ นิดนึง ขอขอบอกให้ดูนิดนึง จดหมายนี่มากันเต็ม คือจริงๆอ่ะมันจะไม่ว่างตอบหรอก แต่คือบางทีนั่งอยู่ในรถไง แล้วก็แบบรีบกดรีบกดแล้วก็พิมพ์ตอบพิมพ์ตอบ นะ ก็ตอบเท่าที่ตอบได้นะครับ ใน YouTube ก็มัน YouTube มันไม่แจ้งเตือนนะ ก็เลย แต่ก็พยายามเข้าไปดูตอนกลางคืนอยู่บ้างนะ อ่ะอ่ะ วันนี้ก็ ลืมเลย ลืมลืมตอนต้น เอออยู่กับ Stone Age แหละ นะ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องชนเผ่านะ แล้วก็อาสดวันนี้อาสดเลย คือตอนแรกนึกไม่ออกไปเจอจุดจุดหนึ่งจี๊ดจี๊ดไหนก็เลย เอามาให้ดู อันนี้ก็เลยคิดว่าคงต้องพูดมั่งนะ โอเค มาเริ่มกันก่อนอย่างแรก จะวันนี้จะพูดเกี่ยวกับการเลือกการหาไข่มุก นะ แล้วก็ นี่ของประจำวันขอเก็บก่อน คืนนี้ก็มีเลือกห้าดาวละ ว่าจะเลือกแพะอยู่นะ ไม่อยากอิน อยากจะแบบ เข้าเมตาครับมาแล้วไม่ค่อยอยากอินดี้ มามาก่อนเข้าเรื่อง เช็คดวงกันหน่อยไหม
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์เลอซีน เอเลียค่ะ
สองพันเจ็ดมาเจ็ดรอบ แม่งออกเรื่องลือ รอบละตัว ขนาดในเลทอยู่สามรอบ ยังไม่ได้ สุดๆแล้วอะ ผมโคตรเซ็งเลยแม่งแบบจะไม่เปิดแล้วเนี่ย อารมณ์เสียจะเป็น ไอ้นี่ก็เปิดมาไข่ฟรี ไข่ฟรีนะ เอาจริงๆ เปิดมาสาม ยี่สิบแปดวันตั้งแต่เกมแม่งเปิดเนี่ย หายากสามดาวทุกรอบ โคตรแบบ ไอดีผมมันเป็นราหูอมหรือไง ไม่เข้าใจแม่งแบบ อ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เคยพูดกันไว้ ขอขอนอกเรื่องกันนะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
ก็เราก็เก็บสะสมครบแล้วนะ
ไดโน
อย่างที่บอกค่อยๆเก็บไปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำๆกันนะ นี่นะ ครบแล้วนะ เห็นไหม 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 นี่ นี่รอเต็มตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่รอมา กดให้ดูเลยนะ อ่าก็เดี๋ยวมีเวลาว่างก็จะทำนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ใช้ผ่านด่านบ้างแต่ก็
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
นะเพราะเนื่องจาก speed แม่งต่ำมากเลยไม่อยากลง พี วี พี นะ ก็ ต่อไปมีอะไรกัน เดี๋ยวมีอะไรแบบอันนี้เดี๋ยวค่อยไปเลือกเองทำใจไม่ได้ขอก่อน อ่าแล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ อันนี้วันนี้วันนั้นไปตอนเช้ามีคนขอให้ทำกิจกรรมนี้ ไม่ทันจริงๆครับพยายามจะทำนะแต่กดอินยังไม่ขึ้น ก็เลยแบบ ต้องลบทิ้งอ่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบกดแล้วรอบหนึ่ง ให้ทาย ให้ทายก่อนเลยตอนเนี้ย หมดนี้คิดไว้เลยในใจว่าอะไรให้เวลาห้าวิเดี๋ยวจะเฉลย อ่ะเฉลยยา อี เอ็กซ์ พี สามอัน สุดมากดวงผมเกมนี้แม่ง โคตรสุดอะมาดูอีกรอบนึง ฮะฮะ อะไรฮะฮะฮะ เอางี้เลยเหรอ สองรอบมานะ เกลียดแม่งยิงในเกมเนี้ยบอกเลย อันนี้มันรู้สึกจะแลกได้แล้วนะ เออมันครบห้าร้อยแล้วรู้สึกมันจะไม่กินด้วยกันมั้ง ไม่น่านะสั่งเซเว่นไนท์คงไม่ทับยังไม่ได้อ่านกิจกรรมเลย ไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้นเลยพูดจริงๆ กลับมาแบบว่าอยู่แบบเหมือนโลกของตัวเองล้วนๆไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้หาอะไรเพิ่มเลย ไม่ได้ดู YouTube เลยทั้งสิ้นตะกี้ไปแอบดูคลิปเกาหลีมาหน่อยนึง แต่ก็ดูไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้คลิปอะไรเหมือนกัน เปิดไปจะหลับไปรับมาก่อนแล้วกันนะ เนี่ยมันก็ไม่ได้หักยอดนะก็ยังอยู่ แต่ผมไม่รู้ผมจะทันหรือเปล่าดิไม่มีเวลาเล่นเลยอะไปอยู่นู่นอะ เนาะอ่ะมามามาเข้าเรื่องเหอะ ไม่ห้านาทีละ โอ้โห เป็นใบเลือกด้วยดิ อ่าเข้าเรื่องก่อนนะอ่าชนเผ่าชนเผ่าชนเผ่า เข้าเรื่องของชนเผ่าก่อนนะ ก็ ชนเผ่าและการหามุกนะครับที่คิดหัวข้อวันนี้ไว้นะ ก็อย่างแรกก็คือชนเผ่านะครับชนเผ่าเป็นระบบเหมือนระบบกิลด์นะครับอยู่คนทั้งหมดประมาณห้าสิบคนนะครับ นะ อันนี้ไม่ใช่เผ่าผมนะ เพราะฉะนั้นมีอะไร ติดต่อ รามาเซียเลยครับคุณเบนคุณเบน นะมีอะไรติดต่อเขาได้ถ้าจะเข้านะครับจดหมายไม่บอกก็ได้ชื่อภาษาไทยง่ายๆนะครับ ถามเขาก่อนก็ได้นะก่อนแอดมาอะไรอย่างนี้นะ อ่า ก็ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ผมว่าผมเปิดผมว่าผมเปิดอ่ะและอีกคำถามนึง ถามกันมาโคตรเยอะ ออกกิวไงครับออกเผ่าไงครับพี่ นี่ครับ น้องกดเข้ามาที่เผ่า น้องเข้ามาที่ข้อมูลชนเผ่า นี่แล้วน้องนี่นี่นี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้เนี่ยนี่เนี่ย นะ อันนี้เห็นถามกันมาเยอะนะครับหลายคนละ นะ แล้วก็ เอ่ออันนี้ก็เป็นล็อกอินประจำวันครับผม เอ่อวันหนึ่งเวลาเข้ามาเราจะได้ห้าร้อยมุกครับ แล้วนี่คือวิธีได้มุกนะครับอันนี้ถ้วยก็ไปบวกหรือว่าเป็นแต้มกิวนะแล้วเผ่าพันธุ์พอเผ่าพันธุ์มีอันดับอะไรก็พอถึงสัปดาห์อะไรก็จะมีแบบว่าคิตตันแจกมาอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะมีของจากพวกเนี้ย ของถือว่าโอเคนะครับทำเล่นนะ ก็คือถ้าวันหนึ่งถ้าไม่ถ้ากิวไม่ครบห้า ขอเรียกกิวแล้วกันนะ นะขอเรียกกิวขอเรียกกิวเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ถ้าถ้ากิวถ้ากิวถ้ากิวไม่ถึงห้าสิบประมาณสี่สิบกว่าคนเงี้ยเช็คไปเรื่อยมันก็ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบหรอก บางทีมันจะมันจะได้สักประมาณกล่องนี้ กล่องนี้ก็โอเคนะ อาทิตย์หนึ่งก็สี่ร้อยคิตตันนะแล้วก็เงินอีกสองแสนนะ แล้วก็มี รุ่นเศษเนี่ยทีละแปดอันอะไรเงี้ยก็โอเคนะ ไม่ใช่ว่าได้หมดนะสุ่มสุ่มสุ่ม แต่ก็โอเคนะก็ถือว่าถือว่าถือว่าไม่แย่ถือไม่แย่ ก็ถือว่า ของฟรีอ่ะอย่าคิดมาก นะครับก็ช่วยกันเช็คชื่อเข้ามานะ อีกอันนึงนี่ผมยังไม่ได้กดผมรออยู่เลย อันนี้คือดูอันดับกิวนะครับอันนี้สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ มันก็เป็นแบบให้หัวกิวไปเล่นเถอะ ผมก็เพิ่งรู้ผมถูกปรับอันดับนะ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าผู้อาวุโสทำอะไรได้เพราะผมเพิ่งมาอ่ะ เออจริงๆเดี๋ยวแปะๆไว้ก่อนแล้วกันอ่ะอันนี้คือเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงครับโคตรสำคัญเลยอยากจะบอกเลยนะ อันนี้จริงๆ คือ สถานที่เช่าไดโนเสาร์ครับ คือ เป็นวิธีหนึ่งที่ได้มุกครับนะครับ แล้วก็ อยากจะแนะนำนะครับหลายๆคนเลยแนะนำเลย คือ ที่มีที่คุณมีชนถ้าคุณมีชนเผ่าอยู่แล้วผมอยากให้คุณ สนใจณจุดๆนี้มากเลยนะครับ คือคุณอาจจะช่วยเพื่อนคุณได้มากกว่าที่คุณคิดนะเพราะการที่ยืมตัวของชนเผ่าได้อะจะมีตอนเราตีสำรวจของชนเผ่าใช่ไหมแล้วอีกอันหนึ่งก็คือถ้ำมายาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนสามารถยืมตัวของคุณได้ในถ้ำมายานะเพราะฉะนั้น คุณก็ควรดีๆอะทุกคืนเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ว่ามันจะเก็บสะสมได้ได้สูงสุดยี่สิบแปดชั่วโมงแต่คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ พอเข้ามาเกมทีนึงผมก็จะเข้ามาแล้วผมก็จะ เหมือนก็ปล่อยให้มันให้ยืมอะแล้วผมก็จะดึงกลับมันมา มันก็จะบอกผมว่า ผมได้มาคะแนนห้าร้อยเนื่องจากเนี่ยผมอยู่ในเวลาให้เช่ามายี่สิบเจ็ดชั่วโมง แล้วพลังต่อสู้มันสูงมันก็เลยแบบว่าอัตราต่อชั่วโมงเลยสูงแล้วมีคนยืมผมไปอีกแปดคน ยืมใช้ตัวผมไปแปดคนนะ โอเคนะครับ ผมก็รับมาแต่ที่ผมจะอธิบายก็คือ ทำไมถึงต้องให้มาเช็คตลอดอย่าปล่อยทิ้งนานเพราะว่า สมมุติถ้าตอนแรกคุณเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วคุณกดฝากไว้อะแล้วคุณเป็นเจ็ดสิบแปดใน list นี้มันก็ยังเป็นเจ็ดสิบห้านะจริงๆผมก็เห็นอย่างนั้น เออแล้วเหมือนกับว่าแล้วบางคนผมเห็นในกิลคือแบบว่า เอาตัวมาให้ยืมคือเลเวลน้อยมากยี่สิบ ยี่สิบห้าอย่างเงี้ย คือผมว่าบางทีอาจจะหลายคนนะครับอาจจะไม่ค่อยมายุ่งกับโหมดนี้นะครับคือผมอยากจะบอกว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับการที่ คุณมี การที่คุณมีแบบว่า อ่าคุณมีตัวให้ยืมอ่ะก็โอเคแต่เต่าผมเต่ามันก็เลเวลเยอะนะเจ็ดแปดแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า ลงส่วนมากลงดันจง dungeon คนก็ไม่ค่อยอยากได้ใช้เต่าหรอกเต่าก็มีเกือบทุกคนอยู่แล้วนะพยายามไปตัว damage หรืออะไรอย่างงี้ดีกว่าที่แบบว่า ช่วยเพื่อนได้ หรือว่าตัวที่มีประโยชน์พวกแพะอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะดูดีกว่าอ่ะ เขาเรื่องต่อแต่ละตัวก็จะมีไม่เท่ากันครับนี่นะ อันเนี้ย ค่าพลังต่อสู้มันน้อยมันก็รางวัลรายสัปดาห์มันก็จะดูน้อยเห็นไหมครับ พอเลเวลมากขึ้นมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับเหมือนว่าอยู่ที่ระดับความเก่งด้วยนะครับแล้วก็เลเวลอะไรเงี้ย นะ เห็นไหมสิบสี่อันนี้สองระดับนี้เนี่ย เราพอกันไง สิบสี่เท่ากัน อันนี้สิบห้าเห็นไหม เป็นสิบเจ็ด ตอนแรกผมก็ปล่อยยืมตัวนี้นะแต่ไปมาตัวนี้ผมทำเร็วถึงละ มันก็ skill ได้ turn หนึ่งเผื่อใครอยากจะยืมไปทำอะไรนะ ผมก็จะฝากตัวนี้ไว้นะครับอันนี้สำคัญนะสำคัญ คืออยากให้อยากให้ใส่ใจจุดนี้บ้างคือ บางทีเปิดไปเสร็จปุ๊บแม่งยืมตัวใครไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วแบบ มีตัวประมาณเลเวลสี่สิบ อะไรเงี้ยน่ารัก แล้วแบบ ผมก็ยืมยืมไปงั้น อ่ะ ต่อไป ก็มีเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมอ่าวิธีได้มุ่งอีกวิธีหนึ่งคือคณะเดินทางชนเผ่าครับผม อันนี้คือกดไปแล้วนะแต่จะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อไม่เอาอันเนี้ยอันนี้ดู list คนน้อยไปอันนี้ดีกว่า อ่า ตีไม่เกรงใจเลยทีเดียว อ่า เนี่ยโหดไหมเจ็ดสิบสามรู้สึกจะ level max แล้วนะ นะ เปิดคุณไขควงนะครับหัวตลอดการ อ่ะ นี่ยอมรับสารภาพผิดว่ากด auto ครับ บอกเลยกด auto แล้วทีมผมแม่งน้ำด้วยบอลต้องเป็น ดิน เออทำไมถึงกดแต่แรกๆผมแนะนำไม่กด auto ใช่ไหม อืมแล้วไม่หลังๆผมกด auto เพราะผมรู้สึกว่าคนแม่งเยอะ จริง คนใน กิลเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าผมตีจริงจังจริงจังเนี่ยคะแนนมันก็คงขึ้นไปได้เยอะถูกไหม ผมก็เลยคิดว่า ผม auto แม่งเลยคนอื่นจะตีมั่งไงเขาตีหลายๆคน ดูดูดูดีปะ ดูดีไหม ดูแบบ เท่เลยดิ ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้น อ่า ก็ เนี่ย แล้วมันจะมีอันดับครับ พอบอสตัวนี้ตายเสร็จปุ๊บ เนี่ย พอบอสตัวนี้ตาย สมมติตายนะ ตายในกรณีนี้คือตาย ขึ้นไปบนสุดนี่แล้วตายนะ ในจดหมายก็จะมีส่งมาตามระดับครับว่าเราได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ โอเคนะ ที่ได้มุกนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมว่าผมอธิบายมั่วมากเลยว่ะ หรือว่าผมง่วงนะ ช่างขอโทษแล้วกัน แล้วก็เวลาสู้ครั้งหนึ่งอ่ะ เวลาสู้ครั้งหนึ่งอ่ะ มันเข้าไปดูไม่ได้ว่ะ คือเวลาเวลาเข้าไปสู้ครั้งหนึ่งอ่ะ รางวัลที่ได้รับอ่ะ ถ้าเราแพ้อ่ะ มันจะอยู่ที่รอบละสองร้อยยี่สิบ ประมาณนั้น ประมาณรอบละสองร้อยยี่สิบ แต่ถ้าสมมุติว่าเราฆ่าตัวในฉากฉากนั้นได้อ่ะ เราจะได้ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะ ไข่มุก ซึ่งมันเป็นวิธีหาไข่มุกที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่เรากิวที่มีคนหน่อยช่วยๆกันเล่นน่ะ ผมไม่แนะนำว่าให้ไปทำกิวกันเองแล้วอยู่กันไม่กี่คนน่ะ มันแบบไม่ได้เหมือนเกมมังกรหยกอะไรอย่างเงี้ยวะที่แบบไม่มีไม่กี่คนก็อยู่ได้อะไรเงี้ย มันไม่เกมสังคมครับเกมเนี้ย เพราะฉะนั้นพยายามหา ถ้ากิวไม่เยอะก็ยุบกิวไปอยู่คนอื่นเถอะนะ จริงๆ ทำกิวให้แข็งแกร่งดีกว่า มีมีกิวแน่นๆน่ะนะ มันช่วยได้เยอะกว่านะครับ ก็ถ้าคุณเปิด ถ้าหัวกิวครบเปิดมา ผมไม่รู้ผมมีคำสั่งเปิดหรือเปล่า อ่ะ เปิดได้นะ จริงๆ แต่ผมไม่รู้เปิดยังไง เดี๋ยวให้เขาเปิดเถอะ เปิดหลายคนมันจะมั่วนะ เพราะผมไม่รู้ว่า ผมไม่เคยเปิดเลยจริงๆ เนี่ย แต่ผมเนี่ย เหมือนเหมือนกับว่ามันมีเงื่อนไขของมันอะนะ มันก็มีให้เลือกด้วย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย เออ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ นี่นี่เรื่องจริง คือเพิ่งเพิ่งรู้อะว่ามีตำแหน่ง เออ ไม่เคยกดเข้ามาดูด้วย แค่ตีตามหน้าที่เฉย ก็จะได้ไข่มุกมาเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นวิธีจะได้ไข่มุกส่วนมากมาจากกิลหรือชนเผ่าหมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ยุ่งกับมันนะ เพราะมันมีแค่ตาเฉย ส่วนร้านค้าก็ ก็รู้ๆกันอยู่นะ บางทีก็มีของเจ๋งๆ อย่างพวกไม้เรียวสูงสุด สูงสุดเลย สูงกลาง อ่ะ ไล่ๆไป หรือไม่ก็อาวุธพวกนี้ที่ใครอยากจะรีบๆก็จัดนะ หรือก็ที่รู้ๆกันก็คือเศษไอ้พวกนี้นะ ที่เอาไปทำกี่ดาวกี่ดาวเพิ่มนะครับ ก็ค่ารีทีนึงก็สองร้อยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับ เป็น เอ้ย ถือว่าเป็นอันที่ดีที่ไว้หาอะไรเยอะ แล้วก็มีเงื่อนไขบางตัวที่มันใช้ไข่มุกด้วยนะ สำหรับตัวละครบางตัว เพราะฉะนั้นก็ควรจะเก็บไข่มุกไว้นะครับนะ ก็นี่วันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาไข่มุกนะครับ ก็อยู่อยู่ในอยู่ในคิวนี้หมดเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องระบบการเช่านะครับ พยายาม พยายาม ให้ ไดโนเสาร์ที่แบบว่า ดีๆหน่อยอ่ะ ผมอยากให้แนะนำให้ใช้กันแบบว่า อัพตัวที่แบบว่าดีๆเก่งๆหน่อย หรือว่า อัพอัพเกรดตัวมันมั่งอะไรอย่างเงี้ยในยี่สิบสี่ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่แบบว่าวางเสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ไม่ได้แชร์นะ แค่ให้ดูเฉย คือบางทีอาจจะเป็นที่เขาไม่ได้ออนไลน์หลายวันหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าไป แต่คือจะให้ดูเฉยๆ อ่ะ สมมุตินะ สมมุติ สมมุตินะ ปรับ เห็นไหมครับ อย่างแรกคือเวลายืมถ้ามายา เราจะยืมซ้ำตัวที่เรามีไม่ได้ คือมังกร ต่อให้แม่งเป็นธาตุไหนก็ถือเป็นมังกร นะ แล้วเรามีเต่าแล้วเราก็ยืมเต่าไม่ได้ แต่คือยืมเต่ามันก็ คนปกติก็ไม่ค่อยยืมกันมั้ง เนาะ หรืออาจจะมียืมบ้างก็แล้วแต่กรณีนะ แต่ผมคิดว่ามันก็คงมีกันทุกคนนะเต่าอะ แล้ว ส่วนมากมันจะขาดตัว damage มากกว่า เพราะว่าตัวแท้งมันไม่ค่อยตายตัวแรกหรอก ก็ อาจจะได้ต้องการตัวฮิวอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ก็ เนี่ยเวลายืมเราก็ยืมยืมเสร็จมันก็เหมือนกับว่าต้องรอสี่ทุ่มอ่ะมันจะรีอีกทีนะ เออช่วงนั้นถึงจะรีได้ ก็คุณก็ลองดูครับบางที เนี่ยอย่างบางทีล่างๆเนี่ยอย่างเงี้ย คุณเจอตัวยืมอย่างงี้คุณช็อกไหมผมก็ช็อกนะ เออประมาณเนี้ยก็คือแบบไม่ได้ว่าเลยคือว่า อยากให้แบบว่าเข้าไปเช็คตรงนั้นหน่อยบางทีคนอาจจะไม่รู้ระบบ ปล่อยไปเสร็จก็ไม่รู้ว่าต้องอะไรยังไงก็คือคุณก็ต้องมารับไข่มุกด้วยไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะ นะครับ ก็เวลาเวลาอัปเกรดมันให้เก่งขึ้นหน่อยก็มา เอาคืนแล้วก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อให้เพื่อให้เอามันมาดึงได้นะครับ เอามันแบบมาเพิ่มเลเวลตัวเองให้หน่อยอัปเดตอัปเดตมันนิดนึง คนเหมือน รู้สึก พูดแล้วไม่เข้าใจตัวเอง ขอเปิดต่อไปนึงนะ
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์ซีน
ก็
เอเลียค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเพิ่งเห็นนะครับพันสามร้อย sub สุดท้ายขอบคุณมากๆครับ ก็เดี๋ยว สักพรุ่งนี้ ขอพักก่อน คือวันนี้วันนี้คงไม่รัวเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกเพลียโคตรเลย นั่งเครื่องบินมาทั้งวันเลยนะ สองต่อยังเหนื่อยมาก แล้วก็ อืม แต่ถ้ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนึกออกเดี๋ยวอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งแต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออก พอดีตอนแรก ที่จะทำเรื่องเนี้ย คือ จะกดยืมตัว <laughs> แล้วแบบ แม่ง มันยืมไม่ได้อะ เออมันมีแต่ตัวเลเวลน้อยๆอะไรประมาณเนี้ย มันแบบให้หาตัวธาตุดินไงแล้วคนปล่อยธาตุดินมาอยู่ประมาณ หกคน หกคนนี่เป็นแบบตัวเลเวลน้อยๆอ่ะประมาณสามตัว ที่เหลือก็แบบเป็นแพะเลเวลไม่เต็มแต่ก็ใช้นะ เออแล้วอย่างที่บอกเนี่ยเวลาเพื่อนยืมเพื่อนยืมของเราไปอ่ะ คือเราจะได้มุกได้ไงเออเพื่อนเรายืมของเพื่อนเพื่อนก็ได้มุกไงเออ ก็คือถ้าตัวคุณเก่งมันก็มีคนอยากยืมเยอะถูกปะ เออเพราะงั้นคุณก็ต้องแบบเลือกตัวที่แบบว่าเจ๋งๆมานะอาจจะเป็นตัว damage ดูเดียว ตัว heal ตัวอะไรก็ว่าไปนะเพราะต่อให้อย่างคุณจะมา auto ในนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้ามายาคุณก็คง auto ไม่ได้หรอกมั้งจริงไหมคุณต้องเล่นถนอมถนอมหน่อยว่างั้น คุณอาจจะเอาแพะ มาให้ยืม เอออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะยืมแพะเพราะผมสังเกตแล้วคนใช้แพะแม่งพันโคตรง่ายเลย ทุกอย่างนี่ช่างดูง่ายไปหมดจนผมอยากจะทำบ้างแล้วเนี่ย โอเคนะวันนี้ก็เป็นเรื่องสำหรับเรื่องการหาไข่มุกนะครับ นะเดี๋ยวอันนี้ผมขอไปพิจารณาก่อนเลย แต่คงแพ้อันเนี้ยแต่อันนี้ยังไม่รู้นะ ยังนึกไม่ออกจากตัวอะไรเดี๋ยวขอนึกก่อน ช่วงนี้ ไปเวียดนามกองกำลังไม่ได้เลย ได้อย่างเดียวกวาดล้างกวาดล้างอย่างเดียวเลยเพราะเน็ตแม่งไม่รู้จะเสียตอนไหน พอเต็มอย่างนี้ต้องกวาดล้างเลย นะครับ ขอเช็คร้านแป๊บ
ความรักของลูกค้าทำให้บาร์นี่อยากเต้น
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เรียวโจมตีเนี่ยโอ้เห็น เห็นแล้วไม่ได้จริง ทุกคนอาจจะเห็นผมซื้อบ่อยนะเพราะว่าผมเล่นธาตุเดียวนะครับ ผมเลยต้องใช้เยอะมากนะครับมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะจะเลยจะเห็นผมซื้อตลอดนะแต่ผม ไม่ถึงขั้นว่าจะรีรีร้านนะอันนี้ร้านนี้ไม่รี รอได้
เพื่อผู้พิทักษ์และเหล่าวิญญาณ
ไอ้ร้านนี้ก็ ไม่ค่อยดีครับขี้เกียจครับ อุ้ยโชคดีจังเลยอ่ะ อิชา ดูเขาสิ
ความรักของลูกค้าทำให้บาร์นี่อยากเต้น
เป็นของพิเศษค่อยๆเปิดดูรอบๆ
จริงๆ สักหน่อยไหม ไม่ไม่ได้ผมเก็บตังค์ซื้ออีกตัวหนึ่งอยู่มันต้องใช้เองที่สามหมื่นอ่ะ นะเลยกดให้ดูไม่ได้แต่ว่า เมื่อคืนก็กดไปสองอันแหละ อ่าก้างปลาอย่างหนึ่งก้างปลา
เหนื่อยหน่อยนะ
ก้างปลานี่ก็ดีครับตรง มันมีเสือมี เนี่ยโมกาโรสนะครับใครอยากจะทำเพิ่มก็นิมนต์ครับ กดรีทีสองร้อยนะครับวันหนึ่งอาจจะได้สักสิบสิบห้าชิ้นเลยทีเดียวนะถ้าดวงดีนะครับนะ อ่าต่อไปก็อย่างที่บอกร้านชนเผ่านะครับ
จับความสัมพันธ์กับเหล่าสมาชิก
ก็ แรดนี่ก็แสบนะ ถ้าไม่เจอกับตัวคงไม่รู้ แต่ถ้าเจอกับตัวก็จะรู้แม่งน่าหงุดหงิด ไอ้แพะนี่ก็น่าหงุดหงิด เกลียดธาตุดินแม่งตัวเลยแต่ ดินกับน้ำน้ำบางทีเจอยังโอเคนะเจอดิน เฮ้ย ขึ้น โอเค งั้นคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะ ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ แต่ก็จะเนี่ยเก็บไอ้พวกนี้มากดให้ดูเฉยๆอะ กิจกรรมไม่มีอะไรแล้วอะ หมดแล้ว ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมีแต่กิจกรรมนี้นะครับ ก็พยายามลงๆให้ทันกิจกรรมแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมก็ยังไม่อ่านรายละเอียดแต่ก็คงเกี่ยวกับพวกลงทำกิจกรรมพวกนี้แหละ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเหมือนเซเว่นไนท์อะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็เนี่ย ถ้าคุณเข้าเล่นผจญภัยหนึ่งครั้ง คุณก็ได้หนึ่ง เข้าเล่นกองกำลังหนึ่ง ถ้าคุณเข้าเล่นแท่นบูชาอะไรเงี้ย เจ็ดพูดเงี้ย คุณก็ได้ทีละสองอะไรเงี้ย แต่คือผมไม่ไม่ว่างอีก แล้วก็ เอาตั๋วมาแลก ไอ้นี่มันก็จะกำหนดตั๋วมาแลกได้กี่ครั้งนี่ห้าครั้งสิบครั้งสิบห้ามั้ง หรือยี่สิบตัวอย่างหนึ่งอ่ะ พอแลกเสร็จมันก็มีตั๋วที่ใช้ไปแล้ว ตั๋วที่ใช้ไปแล้ว คุณก็เอามาแลกไอ้พวกนี้ต่อได้อีกนะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ อยากให้แนะนำนะครับ ช่วงนี้ก็มีอะไรก็เผาๆให้เต็มที่ครับ เต็มที่ ถ้ามีเวลาก็กวาดล้างไปเหมือนที่ผมไปอ่ะนะ อยู่นู่นก็ทำอีกแปดวันเองนะครับ ไม่ทันนะ อีกแปดวันผมทันไหมว่าเขาคำนวณ ผมไปนั่นมาหก ผมไปนั่นมาหก หกวัน หกวัน หกวันผมได้แค่หกร้อย โอ้ ถ้าได้ก็ฉิวเฉียดแล้ววะ หรือไม่ก็คงใช้เพชรเยอะหน่อย อืม ประมาณนี้นะ ก็ ดูๆเอาแล้วกันนะครับ นะ ส่วนกิจกรรมนี้ ผมไม่ต้องพูดหรอก รู้กันหมดทุกคนอยู่แล้วอะ เพราะว่า ขนาด ผมไม่ได้อ่านอะ ผมมั่วๆเอา ผมยังเข้าใจเลย อืม วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้คุณภาพอะไร อย่าโกรธเลยนะ จริงๆมันไม่พร้อม แต่อยากทำ เพราะว่าเห็นสัญญาไว้แล้วว่าจะทำวันนี้นี่ก็ เรามาไม่ทันไง ก็ก็จะเสร็จกันตีหนึ่งละ นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจแล้วกันนะ ก็พยายามทำต่อไปเดี๋ยว พรุ่งนี้ นะ น่าจะว่างทำได้อยู่แต่ขอขอนึก ขอนึกหัวข้อนิดนึง คือต้องดูด้วยว่าหัวข้อที่จะทำนี่คือ เราพร้อมทำไหมด้วยนะ เออ ผมก็ไม่ว่างไปนั่งดูของคนอื่นหรอกว่าคนอื่นเขาอัพอะไรยังไง เพราะว่า YouTube ผมก็ฟังแค่เพลงกับทำอะไรของตัวเองอะไรเงี้ย เออ ปิดประเทศมากเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ ไม่ได้เข้าไปดู Facebook กลุ่มของพวกนี้ด้วยว่าเขาไปไหนถึงไหนกันละ คือวันๆเข้าไปเจอแต่แบบว่า เปิดไข่ฟรีได้ห้าดาวอีกแล้วอะไรเงี้ย คือ คือตรงๆ กูเปิด สองพันเจ็ด มาเจ็ดรอบละ กูยังไม่ได้อะไรเลย อืม กูเปิดฟรีมาทุกวัน กูก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน นะครับ คือเห็นแล้วแบบแม่งจี๊ดอะ เออ กลุ่ม Facebook คือไม่ดู ไม่ดูแล้ว ทำใจไม่ได้ จริงๆ ดู ดูแม่ง อยู่มา ยี่สิบแปด วัน ถ้าไม่ใช่ไอ้พวกเนี้ย ไม่เคยได้ เออ จริง ตำนานอีกอย่างที่ได้มา ห้าสิบ ถ้ามายา ในการแม่งก็ไม่ได้ พูดจริง ดวงโคตรไม่มีเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลผมอาจจะ รู้น้อยหน่อย เพราะผมไม่ได้แชร์ใครอะ หาเองได้ก็ลง หาเองได้ก็ลง เกาหลีดูไปมันก็ไม่รู้เรื่องอะ มันถ้าจะดูแค่หาดูแค่อารีนาอย่างเดียว แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดแนะนำอะไรเงี้ย เราไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ เราก็นั่งดูได้แค่ทีม แต่เราก็ ผมว่ามันจัดไฟกับลมอะ ผมมันก็ไม่มีใครจัดน้ำ ก็เลยดู ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เออ ก็เลยไม่ค่อยหลังๆก็ไม่ค่อยได้ดู ก็มั่วๆตามในเรื่องอะนะ โอเค โอเค วันนี้เท่านี้ เดี๋ยว ถ้านอนไม่หลับ นึกอะไรออก ค่อยทำต่อแล้วกัน แต่ ขอโทษจริงนะ เนื้อหาน้อยมากเลยวันนี้ จริงๆมันน่าจะจบตั้งแต่สิบนาทีแล้ว โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ ที่ติดตามก็บอกนะคิดถึงกันก็ดีใจครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ ผมก็เจ็บคอละ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ